สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เอ่อสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอ่อ หลังจากในวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับนะ เอ่อ ทาง เว็บ ทางเว็บ รายงานผลหรือว่าอะไรเนี่ยมันรายงานผลออกมายังไงอะครับ นะฮะ ก็แปลกนะ นะครับ ผมว่า สาได้สีนะ นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับผม ไปเช็คตรวจเช็คดูนะครับในวันที่ยี่ ยี่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ ผลมันออก นะเว็บหนึ่งนะ นะครับ เว็บเว็บหนึ่งเนี่ย มันจะออกอันเดียวกัน แล้วพิเศษกับปกติ นะครับ พอ มันจะออกเว็บอีกเว็บหนึ่งก็ นะ อีกเว็บนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับไม่ตรงกันเลยครับ แล้ว ผมแนะนำนะครับ ให้ประนามมันเลยครับพวกนี้หยุดเล่นเล่นเลยนะครับแล้วก็ เอามันออกจากระบบไอ้นี่ไปสักให้หมดเลยนะ มันจะเอายังไงมันยังไงเนี่ยโหนะครับ วันที่ยี่สิบสองเหมือนกันนะครับ เจ้าหนึ่ง ออก เจ็ดหก เก้า อีกเจ้า เจ็ดสามหกนะครับเฉพาะกิจนะครับ ยิ่งผมเอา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 เฉพาะกิจเนี่ย ไปคำนวณนะครับ ถ้ามันให้จะให้คำนวณยังไงนะครับแล้วก็นี่ ปกตินะครับ นะ แล้วมันจะเอายังไงกันครับครับเนี่ย นะครับผมตรวจดูเช็คดูนะครับ นะ ผมเช็คดูเมื่อวานโอ้หมด เลยผมผมก็เลยไม่ได้ ทำลงให้นะครับเพราะว่ามัน ไม่แน่นอน นะครับประนามแม่งเลยนะครับไอ้พวก มันเอายังไงกันแน่นะครับ แบบนี้มันถ้าเราถูกแล้วไม่จ่ายนะ จบเลยนะครับ